วางได้เนาะลินดา
ไอ้สมพานคุยหยังกันก็คุยโดนแท้
โอ้ คือว่าจากสิดอกอีอ้วนมันเข้ามาหาเพิ่นมาขอเงินสองหมื่นว่าสิไปเสริมดัง แต่ว่าอายบ่ทันได้ให้ เพิ่นก็เลยเครียดบ่พอใจเลยกลับบ้านไปก่อน
เอาจังซี่เรื่องเงินเรื่องคำน่ะลินดาบ่เอิดบ่อยากไอ้สมภารสิเอาจักแสงจรัสเลี้ยวลินดาให้เบิดเลยไปคุยกันในห้องมันก่อนบ่ได้ไหม
อันนี้บอลจริง <laughs> บอเป็นอย่างลินดา ไปคุยกันในห้องเนาะลินดาเนาะ
จ้า
ฮะ นิทานในเรื่องนี้ น้องพี่มาฟังบทพอหมอลำบ่ยอมลดแลนหามาเพิ่ม หามาสมาสอนทางบทกลอนบ่ยอมตาม ไผสิมาเหยียบยำบ่มีได้คิดยานอีสานนี่บ่ย้อนไผ ฟ้าทำหน้าดอกเขตไว้ ทำให้ก็มีผล น้ำใจใส หมู่เฮาบ่ยอมแพ้ บ่ยอมแค่คนเบาหมอลำเฮาได้ร่วมกลุ่ม หัวหน้าวังบ่ได้ข้านไทยบ้านให้ส่งเสริม เสียงพินแคนผมรีเริ่ม อย่าเฝ้าเปล่าให้สูญหาย ยังเสียได้ปานทองคำพ่อแม่ทำให้แพงไว้ ให้มันยังเป็นขวัญบ้านเดียนหลานท่านมีเป่า นาแต่พ้นได้บอกเราหมอลำเฮาผู้อยู่ไกล ให้แพงไว้ เป็นคู่ลำมา นี่น้อง
ละคิดไปหลายพัดแห่งเศร้า เหลียวเบิ่งหุ่นเมียเอา ป่านอึ้งเผาถือฝนมาไอ บ่จักอ้วนจากใคร ใหญ่กะใหญ่กะดอบ่เคยพอกะสร้างเห็นโอ้ เออเออเออ เอากันมาว่ามันคัดเลือกเป็น หุ่นปานบาดารานัง อันความหลังยังตกไกล ได้หำให้โอ้ยน้ำความเขา สาวกว่าปีบ่ทันเท่า เอาแขนกวมกะบ่จอดกอดกะกอดเด้อบ่หุ่มมาคืออุ้มเออ แม่นองค์อื่น เฟินในนาไอโอ้ ย โอ้โอ้เอ้ยน้อเมียเอ้ย วีนหรือกำในนะ วีนหรือกำในนะมีพันระยะกะอ้วนเล้าอ้วนเอาเสื้อผ้าก็ได้ปัดใส่ตลาดเขาขายนุ่งบ่ได้คือเขาขึ้นไปแล้วพ่อจะขึ้นแม่เฒ่าแม่สงสารเจ้าอยู่รวมกันมา มองไปเห็นเมียชาวบ้านอวบเลิกอันมันก็ธรรมดา บัดเดียวมาเบิ่งควันตาพ่อปานที่ดาละช้างเมืองสุรินทร์ตอนรถไปไหนมาไหนรถมอเตอร์ไซค์ขับป่าอย่างจนบินยาอย่างคอยกระซื้อให้กินอยากให้ยุพินละหุ่นดีคือเก่า อุกอังเอาหย่อนเมียใครเมียตึงอุกอังเอาหย่อนเมียใครเมียตึงเม็ดพิษของแสลงกะอ้วนไหลที่พึ่งคำคุยเว้าสีโยกสงสัยเดียวไทยบ้านเพิ่นใส่โกบัดโตได้แต่แนมจนได้แชมป์ความใหญ่ความหนาจนได้แชมป์ความใหญ่ความหนาหายาหยังมาลดกะยากจนใจแพ้หายาแก้บ่มีแนวสีจอยมีแต่อ้วนขึ้นหน้ามันโหดอีหลี เสียงเพลงเขาร้องดังก้องสายเดียวสายสิน ใครก็ได้ยินอันนั้นแล้วก็ยังหุ่นดีกอดน้องแน่นๆคอยกอดที่มาหูสักที ท่านหูจังสีป่านนี้อ้ายคงบ่เอาแต่ก่อนแต่เก่าแล้วก็ว่าแม่เจ้าหุ่นสวยสูพีผู้งามอีหลี คนดีนั้นสวยไม่เบาแต่มาบัดนี้ไม่อ้ายโลดบ่คือเก่าสิ่งที่ไม่เบานั่นคือหน้าของคุณเมีย เสียใจดี หลายดี นั่นดีผู้นั้นดีนั่นดีมีบ่ได้ละเมียไผใหญ่อวดคือเมียข่อยบ่นอใหญ่กะดาจะไม่ใหญ่กะดอปานยักษ์ในหนังจักเป็นหยังเด้อละแม่เป็นหยังจังอ้วนไหลเกินบ้านจนผมยานยามนอนนั่นเด้อหลับละเมอละเมบเต็งไว้ซอยเห็นสายจอยบ่สังไผมีเมียใหญ่มันหนักใจเอานี้มีเมียใหญ่มันหนักใจเอานี้มาอ้วนอีหลีละเมียเอ่ยอ้วนลายอีหลี ละเมียเอ่ย โอ้ยแม่เอ้ยตกยาม เดือนสามคอย หัวลมบอยใบไม้หล่น ฤดูฝนขาดแห้งลมแรงผัดผ่านมา บรรยากาศท้องฟ้า คันริมป่ามันหวยหวนสายลมควร ฝุ่นละอองอ้ายเอา เมษาการเลยมาขอย้ำสงการบ้านเปิ้นมวน โอ้ยแม่เอ้ยบ่าวสาวลังดอกมาสวน เทียนผู้ใจมอตื่นดอกปืนเล่นบ่มวนใจดีน้อง พฤษภาผัดมอกาย ขันฟ้าไม่ฝนท่วมตกใบไม้โชยลมพัดวันวิธีการ มองลำธารมันไหลลิว ไหลเป็นหิวนอนลงเอง โอ้ยแม่เอ้ยวิจการนาแรงเลยเข้าลวงฝน พวกชาวนาลังจน บ่ได้บนทนละกรรมบางคนทางบางคนพำฟางน้ำฝนฟาง เสียนอะไรคือตัวข้า บ่มีนาง บ่มีให้ ตั้งแต่ก่อนก็ยังใคร พอได้เฮ็ดสืบสร้างทางด้านคนดินเดนอ นี่อีหยังมีแต่นับมือสิ้น เฮือนกะหัวเพพัง ฝาผนังหัวนอนแตบตองกะเพมาอ่าง ยานหลายเด้ยานแต่หมดหนทาง อดีตการไปข้างหน้าดวงชะตาหนอลงต่ำโอ้ยเทียนเอ้ยบ่มีให้ดอกนาทำเอียงหลังพิงต้นไม้ ในใจ นั้น อังมโน นอง ยา
ไหนบักลา
พอเข้าไปยังไหนยา
จมอีหยัง
บ่ส่งข่าวส่งข่าวมาเลย
ดักกระดอ ดอก
แม่ครับ
พอจังใดลูกหลา
พอส่งข่าวมาบ่ครับแม่ ผมคิดฮอดพอหลายๆครับแม่
เว้าไปแม่ก็เมื่อยใจหลาย
เทียนคิดฮอด เทียนคิดฮอดพ่อแม่
สามสี่เดือนมานี่หลังจากที่เฮาไปเอาเงินมือนั่นล่ะแม่ป่านนี้เราบ่ทันได้ส่งเงินมาจากเทียอยู่แม่เอ้ยลูกก็เป็นจังใดบ่ค่อยดีเลยนี่บ่ได้ไปหาหมอหลาย
มันบ่ส่งมาจากเทื่อบ่ลูก กะจังว่าแม่ว่ากะจังว่าแม่ว่าอีหลาเอ้ย
แม่กินยาแล้วบ่ครับแม่
คือเดียวนี่ แม่ก็อู้กะอังคือกันแต่ละมือตื่นมาเศร้ามา
ยาก็บ่มีลูกเอ้ย
แม่กะซองตั้งแต่ทาง ว่ามันสิส่งเงินส่งทองหรือว่ามันสิกลับมาเฮือนมาซ่านลูกเต้ากะแหงแอวแหงวนลูกเอ้ยเฮ็ดจังได
ลูกหลา
ลาลูกแม่เอ้ยแม่กะง้อยสั้นจอง ของทางผู้ไปเที่ยว แต่ละวันข้างขวาหัวข้างซ้ายลูกชายคอยกะบ่มา ว่าให้มันไปค่ะหาทำงานคือบ่ซอง หูบ่นอว่าลูกเต่าทางที่กะแหงหิว ย่านแต่เป็นตะคิวลม สมหัวใจมาลา เมื่อย ถ้าสงสารลูกผู้ป่วยถึงก้าวสวยแล้วล่ะนี่สิไปแต่ว่าจังใด ว่าสิพาไปพุ่นไปหาหมออยู่เมืองใหญ่ ผัวมึงเงินบ่ส่งให้สิไปได้ บ่นะจังใด อีนางเอ้ย
จ้าเป็นจังใดแม่
อีหล่าเอ้ย แม่ก็คิดว่าอยากเอาลูกเอาเต้าไปหาหมดหาหมอไปเอ็กซเรย์คันแม่นพอคันแม่นผัวมึงส่งเงินมาแม่ก็สิพาไปโรงพยาบาลเอกชนเมืองมือใดมือใดก็ไปแต่อนามัยก็ได้แต่ยาพารามาลูกเอ้ยมันก็บ่เกิดประโยชน์อีหยัง
ก็บ่ไข้ขึ้นแม่
ลูกก็แห้งจอยผอมหอมแห้งเขาสู่มือสู่เว้น
เดี๋ยวนี้
โอ้ยจะแม่นแม่รีโตนหลายลูกเอ้ย
โสภาก็เป็นคิดหลายๆจังใดดอกจะว่าอ้ายสมภารเลาสิเป็นจังใดเลาคือบ่ส่งข่าวคราวมาจักเที่ยแหน่แม่
กะจังว่าแม่ว่า กะจังว่าแม่ว่ามันเป็นน้ำสูนั่นล่ะใส่เงินบ่บัญญะบัญญัง
โอ้ย
มันกะขาดกะเขินจังสี่ขันแม่ใหญ่เว้าละกะบ่ฟังความมันเป็นย้อนไทสูนี่ละนี่ละการใส่ใจบ่หูจักคือจักเครื่องครอบครัวเฮามันบ่มีหยังแม่มึงก็แฮงเป็นไข้แม่มึงก็แฮงสามมือดีสี่มือหายเอาจังสี่ซะ
ต่อไปนี้ผมสิบ่ใส่เงินดอกยา
อีนาง
อีหลาก็เศร้าใส่คือกันล่ะแม่
ผมสิประหยัดขึ้นกว่านี้ครับยา
แม่ว่า
จังใดแม่
สิไปหาอัน พ่อใหญ่มี่เราอันบัดห้ามึงผิดกับบุญเอายาหยังมากินกับบ่เศร้า
เราเป็นหมอยาติแม่
เราเป็นหมอยาหากไหม
จังซั่นติ
ตั้งแต่แม่อยู่ไฟผัวมึงนั่นน่ะแม่ก็จ้อยจอยคือกัน
สิแม่นแม่
ก็บ่ตายน้ำเหล้าตัวอีหล่าไปฝนน้ำเหล้าสองกะโอกกับพ่อละตัวหันน่ะ
ลองเบิ่งก็บ่เป็นหยังนี่ล่ะเนาะแม่เนาะ
ซะมามือนี้มันเป็นจังไดซะมาคือขน
ลองกินเบิ่งเนาะแม่เนาะ
ซ้ำ
ขิ้งลูกหัวหุนหัวตั้ง
เงินเฮาก็บ่มีหลายพอสิไปหาหมอ
มันเป็นจังได เอาจังสี่สาแม่ว่าขั้นบ่มีอีหลีฟังเบิ่งอีกจักมือบ่มีหายแม่สิไปหายืมน้ำพอกำนั่นเงินนั่นจักพันสองพันพอได้ค่ารถค่าเรือหลังแม่สิพาลูกนั่น พาไปบัดสุผู้สุคนไปหาน้ำเบิงที่อยู่เก่ามันมีอยู่ตัวหมองมันม่านอยู่มันอยู่เขตใดกรุงเทพแม่ก็แฮงบ่เคยเห็นจักเทื่อหั่นน่ะ
จาก ลูกก็บ่เคยหูจักเที่ยว่าเราอยู่หม้องใด
คันบ่เห็นอีหลีกับเบิงประทับตาไปซะนี่หั่นแล้วไปเลาะเบิง
สิไปถูกอยู่ติ
เสียงไผยา
เอาเสียงผู้ใดยา
เสียงไผละไห้มายา
อ้าว
เดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อนเนื้อยา
ไปไปไปลูกไป
กูว่าเลียโอกตกใจเธอเด้
แม่ป้า
เอา
เนี่ยใส่พ่อเด็ดป้าพ่อผมคือบ่ได้มานำ
มึงจะมาถามหาพ่อมึงยังอยู่นี่
มันก็
เอ้า
มึงก็ยังจะมา
ถามเลยเนาะผมก็คือหอดพ่อ
อ้วน
ถามเนี่ย
แม่
กูอยู่ดีไม่แห้งบ่หนะ
มาละบอกอีหลามามามาเฝ้าขึ้นมาตั้งเฮือนทั้งซ่านลูกหลานมึงเออเออเออมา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 
เออบัดดีจ้าแม่โอ้
มา
มาลูกมา
แม่นั่ง
มาเมื่อยๆมานั่งก่อนป้า
โอ้ย โอ้ยบ่ตายง่ายดอกน้องอีหลามึงอย่านั่งน้ำกูเฮือนสิฮักเออมึงนั่งกะลางเออ
แม่
เป็นอีหยังล่ะน้องมึงไปใส่
เอา เออุ้ม
คือไห้คือห้องมาจังสิใส่ละกระเป๋า
แม่เอ้ยลูกไส้เจ้ามันบ่คือกี่เกาหลังแล้วเด้เดี๋ยวนี้นะ
มันเป็นหยังอ่ะ
ฟังเด้อเมีย กูสิฟังได้บ่ล่ะเมีย
กะจังวานั่นอีหลา
มาจังใดเออุ้ม
เป็นจังไดกะ
เป็นจังใดมาจังใดเจ้าคือมาผู้เดียว
มันหนักมันเบาอย่างนั้นมันบ่สำบายบ่มันไข่มันป่วยบ่หื้อรถส้นแอวมันหัก
บ่แม่นจักอย่างดอกแม่
แม่อีพอเป็นหยังแม่ป้า
เราเป็นหยัง
ป้าสิเว้าสู่ฟังเด้อ
เว้าคักๆเว้าให้แม่ได้ยินคักๆเบิ่งก่อนนะ
ผู้ข่อยยังเป็นห่วงเล่านี่แล้วบ่ส่งข่าวข้าวมาเลยนี่
เดี๋ยวนี้ ผสมพานมันเอาเมียใหม่แล้วได้แม่
ฮะ
มันแม่นอีหลีติป้าแม่นอีหลีติ
ลูกชายเจ้ามันเอาเมียใหม่แล้วเดี๋ยวนี้
มึงว่าอีหยังเกาะเอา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 แม่มึงค่ะแม่
ไปเอาแม่ซะทำไม
เอาแม่เอาแม่บักคำไม่ไหว
แม่
ไปว่าแล้วตัว
ไม่ไหวแม่มึงนั่นโอ้ย
แม่
ไปเว้าแล้วว่าจะเป็นจังสี่
บีบเอานวดเอา มันแม่นอีหลีบ่อ้วน
แม่ นี่หลีแม่มันเอากับนายจ้างมันกูคอยพาไปสมัครงานได้เดี๋ยวนี้
ปาดที่โทษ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  มันแม่นคักๆแม่นอีหลีบ่เหรอ
เอายาดมเอายาดมมาให้แม่ดมไว้ไว้
อีหลีแม่ค่อยทั้งศูนย์ทั้งไห้จักสิเฮ็ดจังใดมันไล่ข่อยขึ้นมา
แม่เขาเป็นลมแล้วน้องละ
คือเดียวนี่ คันมันเป็นจังซี่กูสิอยู่มีมีไหวคันมันเป็นจังซี่กูสิอยู่บ่มีไหว
ตัวแมวขึ้นมานั่งแต่แก่ไว้ไว้
เจ้าสิเฮ็ดจังใดล่ะ
มีลูกชายอยู่มีลูกชายจังไรอยู่ไปกะอายบ้าน
น้องลาเร็ว
คันมันเป็นจังซี่กูบ่ยอมบ่ยอมเอาเอายาดมอยู่ไสล่ะลูก
อย่าให้แม่สุดม
ใจดีๆลูกหลานใจดีๆใจดีๆลูก
กูว่าว่าแล้วตัวว่ากูว่าอยากเว้า
โอ้ยนอลูกเอ้ย แม่เฮ็ดจังไหนเนาะ
อีหลีบ่แม่
แม่ ก็มันเว้าให้ฟังจังสันก็ได้ยินน้ำกันอีนางเอ้ย ทำใจดีๆลูกทำใจดีๆพี่น้องเอ้ยมา
เป็นจังใดเดี๋ยวนี้ล่ะโสภาเอ้ย
พาบ่อยากเสีย
ลีโตนลูกไผ่ข่อยเทนอบาน
เออก็เป็นคือข้าแม่ป่าเว้าหั่นล่ะล่ะ
พอเราไปแล้วให้คำสาบานกับโสภา
จักกูสิว่าจังใดเนาะสู้กระได
ว่าสิบ่มีเมียใหม่แม่ไอ้เออุ้ม
บาดนี้เนาะบ่ต้องเสียใจลูก
แม่
แม่นเฒ่า แม่ก็สิพาไปนํไปเบิ่งไปให้มันหูมันเห็นกับตา บาดที่โท มึงบ่ตัวบ่ต้มกูบอกหือมึงบ่เว้าล่อให้กูบ่สบายใจตกอกตกใจซื่อๆนี่ติ
มันสิไปตัวไปต้มจังใดแม่แต่ว่าเจ้าสิให้ข่อยพาไปจังใดข่อยคือว่าแม่นขี่ข่อยก็บ่ปิ้นดากไปใส่มันเจ้าสิข่อยเฮ็ดจังใดวะนี่
แม่ครับ เป็นยังไงครับแม่ ใครเนี่ยใครขึ้นแล้วติครับแม่
บาดที่โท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 
ยังพอโตคือเป็นจังซี่
พ่อมือหูจับเรื่องแตกเป็นเฟืองทั้งหัวใจ ว่าลูกชายน้องไปดีผัดโกลา กี่หาย มันบ่อายไทยบ้านวงคนเขาเอาคิดซา เห็นผู้ใด คือจังเอาบ่เลือกนามาเป็นให้ว่ากูว่ามา
โอ้โหแม่เอ้ย
เฝ้าว่าไปขายค่าหาเงินแม่ ซื้อ เมียผู้เจ็บป่วยไก่ทางบ้านจะง่วงเหงา
ทำใจดีๆไว้อีหละ
มืออื่นตื่นตั้งแต่เช้า ไปเตรียมสิ่งเตรียมของ
ให้คอยไปอีกแล้ว
แม่สิยืมเงินทองค่ารถลาไปพุ่น
ไปก็ไปสันแม่
ให้มันเห็นกับตา ขันกับตาจ้าสิเสื่อง สั่งมาโพดเอาเหลือ สิไปเห็นแท้เท ขันยายเท่าจังสิอยู่ อีนาง อีหลา
ทำใจไว้เด้อละ
อย่าหายอย่าห้องลูกเอ้ยลูกมึงก็แหงยั่งน้อยๆอยู่ปัดหาลมหายตายจากลูกมึงสิเป็นกำพร้ากำพร้อย
นี่ตัวหลาน
อดเอาลูกอดเอา แม่สิไปหายืมเงิน ไปยืมน้ำพ่อใหญ่สักก็ได้ เราเอาเงินบ่แพงดอก แม่นั่นสิไปยืมเพิ่นจักสองสามพันพอได้ค่ารถค่าเรือค่ากินค่ายา
ไอ้อุ้ม
สิไปจังได้นะยาผมบ่เคยไปกรุงเทพจักเทื่อแม่ยา
ไอ้อุ้มพาไปแน่เด้อ
ห่วยอุ้ม
มาจังไหนเดี๋ยวนี้แม่
มึงมาเออกูก็หลงตัวละกูจะหายแห้ง
ใจห้ายังกระดอกกระเดียด
มึงหูมองมันอยู่แม่นบ่
คอยออกมาแต่หันจังได้คอยสิบลูคอยพูดจากว่าเฮียนซ่านมันซองหมอมันอยู่บ่ได้แม่
จังสั่นจังสั่นมันบ่ยากอ้วนเอ้ยคือเดียวนี่ มือนี่มึงมาหอดมีเมื่อยมึงกะสิเมื่อยสิเพียเนาะเงินเฮากับบ่ทันมีมืออื่นแม่สิไปยืมเงินพอผู้ใหญ่เพิ่น จังไดก็ให้มึงนั่นพาแม่ไปเด้อลูกเอ้ย พาแม่ไปให้มันหูมันเห็นกับตา ลูกกูเลี้ยงมาผ้าใหญ่กับมือกับตีนกระดักกระโต ให้มันมาฟังความกูเบิงให้มันมาฟังความกูเบิง เป็นจังไดก็ตามมึงต้องพาแม่ไปเด้อพาแม่ไปพาลูกพาหลานพาน้องไผ่มึงไปเด้อ
คอยละหยัดแต่มันเตะเจ้าพูดแล้วแม่เดี๋ยวนี้
โอ้ยให้มันเตะโลดกันละลูกกูจะมาสิงึดมันมันเกิดรุ่นกูหะนะ
มันกระหลงเขาหอสละอีเขาเนาะ
อุ้ยให้มันหูโลด อีหลา อดเอาลูกเอ้ย หวานอมขมกลืนจังไดอีหลาก็อดเอาบ่มีผัวมันก็บ่ตายดอกแม่ยังเป็นคนเพ้อเล่ออยู่
ลูกสิไปให้เห็นกับตา
เป็นจังไดก็ตามสั่ง
บ่มี
ก่อน
ยา
กินบ่มีใส่แม่ก็สิยิบสิยืม แม่สิไปหายืมเทบาทไปหาขอกินขออยากมาสู้ลูกสู้เต่ากินบ่รับรองว่ามันบ่ตายดอกลูกเอ้ยอดเอาอดเอาอดให้มันมมขึ้นมืออื่นเจ้าแต่งสิ่งเตรียมของพาลูกพาเต้ามึงกูก็สิไปคือกันให้มันไปอยู่โลดมันสิไปอยู่ซอกในกรุงเทพอีเท่านี่ละอีเท่านี่ละสินำจัดการมันคักๆ
ลูกสิอดไว้เด้อแม่เด้อ
ไปไปลูกไปพากันเข้าไปหาอยู่หานอนเอาเหือเอาแห้งมืออื่นเศร้าก็ค่อยไปลูกเอ้ย
ไป ส้มเอาแม่เฮาน้องละ
ไปล่ะ
ค่อยๆย่างเด้อแม่
ไปไปหล่าไปอุ้มไป ถ้าแม่ไปถ้าน้องไป
เพชรลำดวนสิเลี้ยงกาย เวลาลายไฟเขียว นาทีเงินนาทีทองนั่งมองให้มันคม มัวเมาคุ้มแต่น้ำโมโสกันว่าได้เรื่อง ฟังนิทานอยากได้เรื่องอารมณ์ร้อนโหลดมัน บทจังซี่จังสันคำกลอนกาลาออกมาเผย นางลิกาเวลาเลย สินางเฉยว่าทันเพื่อน เป็นบทเรียนนิทานและเข้าอีสานเฮาเคยได้เฮิง จำไว้แน่สมผัวเพลิง อย่าเอาคือดังเรื่องสิสูญเสียงขาบ่มี คือนิทานในเรื่องนี้ บอกคิดทีน้องอีสาง หลงดิคลีนาลีนางอย่างทางเข้ามาควง หลงลืมตัวจะลืมสูง บ่เอ็นดูผู้มีอาเก่า ลงคำอ้อยจนมันเมา มาคันเอาบทาโกคันโซห่างบ่ยางคืน ลูกเมียหลังนั่งเสะเอิน ข่มเขินบ่มีสน เอาแฟนเข้าหลงเมามน ห่วงผลสิรวยลำนิทานลำบลงไทยคาลาตอนปลายให้ฟังหน่อย แฟนผู้โยรอคอย นัตพลสิคนเรื่อง ให้เห็นเกียงบัดอวยลองอา นี่น้อง สมพันธ์เอาเมียซ่อนบ่ได้บอกเมียหลัง บ่ได้สั่งแนวใดแต่บ่ยอมขึ้นบ้าน ชีวิตของโตเทพเป็นตายบ่ได้ห่วง แล้วแต่ดวงเมื่อนาสิเป็นบ้ากระสางมัน สมภารคิดว่าสมภารคิดดีแล้ว เอาเมียคนร่ำคนรวยมีอันจะกิน อยากได้หยังก็ได้อยากกินหยังก็ได้กินแต่สำหรับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เมียว่าสิเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์ วายผมนี่เอาเสือเอาสาดมาปูหน้าบ้านสวนหย่อมไปจังใดมาจังใดเนาะเมียกระเด็นขึ้นยากมาแท้เนาะ
สมพาน
โอ้ยแม่เอ้ยเทียนใช้ผ้าแม่ไทย ใกล้ห่างลาป่า อดสะเดินทางมา บนทำงานฝ่าว เห็นรถยนต์นเดินผ่ายโดยสารกายเขาเอิ้นขี่ โอ้ยแม่เอ้ยเทียนใช้เป็นผู้สี่บรรยายเว้าสู่ฟัง คำแรงมาพระเมยัง อาศัยบอนดอกคือวัดคำแรงมาพระเดินลัดหอเขาง่ายมาพร้อม แนวบ่มีเงินซื้อกับพ่อเบาบรรเทาน้อย ค่าโดยสารพันแห่งน้อย ลายมองกะยางน้ำ โอ้ยหาลังเทืออีกซ้ำได้นอนอยู่ในดินมีแต่แนวมากินไล่ยุงตี บางนอนนินบางนอนยา นอนศาลาตามฟุตบาทสาดเสื้อห่างหมอนน้อยกะบ่มี โอ้ยกว่าสิมาหอดพี บ้านเลขที่โนสองสามกว่าสิมาผ่านพบกะลวงง่ายเงยได้ เทียนใจมาไทย ย่านคุณนายเพิ่นบ่ซอย บ่ทันโดนบ่รอคอย ก็เลยเดินดอกลวงเขา สิไปเบา มึงก่อนนะ นี่น้อง
เขียนใจ
มองนี่บ่ป้าขึ้นบ้านหลังไงแท้
นี่ละบ้านหลังใหญ่ๆนี่ละบ้านพ่อตัว
มันไก่สิฮอดละบ่ อ้วน กูเมื่อยผู้แห้งละได้เดียวนี่กูอยากกินข้าวกินน้ำผู้แห้งแล้ว
นี่ละแม่ฮอดแล้วฮอดแล้ว นี่ละเฮือนเขาหลังใหญ่ๆนี่ล่ะ
นี่บอก ป๊า ด สมาหลังใหญ่กระโดกกระเดียดเทดา
หมูเจ้าถ่าอยู่นี่ก่อนเด้อคอยที่เขาไปเอิ้นมันเบิ่งก่อน
อุ้ยระวังหมากัดเด้อบัดหาเขาเลี้ยงหมาฝรั่งอะนะ
อุ้ย เฮือนหลังใหญ่แห้งยา
อุ้ยบักหลา
สมพาน
แม่นาย ถ้ามาหลังใหญ่หลังโตเฮาสิกล้าเข้าไป
สมพาน
ผู้ใดมาเอิ้นอยู่หน้าบ้านเนี่ยฮะ
อยู่บ่ลูก หลาเอ้ย
มาเก็บขยะบ่
ไปไปย่างไปน้ำไอ้
เก็บไปเลยเด้อขยะบ่ได้แพงดอก
ไอ้อ้วนเบิ่งไปลูกไป
สมพานเอ้ย
เข้าไปค่อยเข้าไปลูกอย่าสุไปอันนั้นข้าเจ้าเด้อ
เอา เสียงผู้ใดเอิ้น เอา
เสียงกูนี่ล่ะ
เอาอีอ้วน ใส่เจ้าว่าเจ้าสิมาบ่มากรุงเทพเอา
กูก็บ่ได้อยากมาดอกเว้ยกรุงเทพกรุงไทย
แล้วเสนอหน้ามายังบ่เดี๋ยว
แต่ว่า
แต่ว่าอย่าง
มันจำเป็น
จำเป็นอย่าง
คือตอนนี้กูบ่ได้มาผู้เดียวเด้
มึงมากับไผบัด
กูพาลูกพาเมีย
ฮะ
พาแม่มึงมาทำไมได้บักสมพาน
โอ้ โอ้ บ่เป็นความจริงในกะใครบ่เป็นความจริงในกะใครตาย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 วัน
มามามาละ พากันเขามา เขามาอีเมียเขามาแล้วแล้วพี่เฮี้ยนเขาหลังพ่อไงสม
โอ้สาธุบ่
ใส่พอ
พอมึง
เป็นความจริงในกะใคร
มึงบังดูพอมึงกินเติ้นเทิงไว้คนเลย
พอ
เออ
พอครับ
มึงเห็นว่าคนอ่ะ
เออ
พ่อครับ
เออ เทียนชัย
พ่อ พ่อเป็นอย่างพ่อก็เมื่อบานครับพ่อ
อีเมียโอ้ยหลังใหญ่โตโอล่าแล้วนี่
สมพาน
แม่
แม่อยู่พี่ลูกหลาแม่อยู่พี่ลูกลูกป้าดลูกขึ้นได้อยู่เฮือนหลังใหญ่แท้ลูกหลา
แม่ สภา